มิสเตอร์ DIY จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่มิสเตอร์ DIY สาขาที่ 996 มัญจาคีรีขอนแก่นมาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้านจัดกันอย่างจุใจ 3 วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 ถึงวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 นี้เท่านั้นแจกจริง ไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่ม UV Mr. DIY หรือชามสแตนเลสฟรีทันที และแจกฟรี สติกเกอร์นายช่างใหญ่จำนวน 50 ชิ้นต่อวัน เมื่อซื้อสินค้าในร้าน Mr. DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษ ในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 ถึงวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 นี้เท่านั้นร้านมิสเตอร์ DIY มีสินค้ามากมายกว่า 15,000 รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปเกินครบ คุ้มเกินค่าที่มิสเตอร์ DIY มากกว่า 900 สาขา ทุกทิศทั่วไทยใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 ถึงวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 นี้ ที่มิสเตอร์ DIY สาขาที่ 996 สาขามัญจาคีรีขอนแก่นเพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่ม UV Mr. DIY หรือชามสแตนเลสฟรีทันที และแจกฟรีสติกเกอร์นายช่างใหญ่จำนวน 50 ชิ้นต่อวัน เมื่อซื้อสินค้าในร้าน Mr. DIY พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ได้ที่ Mr. DIY สาขาที่ 996 สาขามัญจาคีรีขอนแก่น อย่าลืม มาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขามิสเตอร์ DIY สาขาที่ 996 สาขามัญจาคีรีขอนแก่น ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 ถึงวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 นี้เท่านั้นมาก่อน20ก่อนช็อปด่วนชวนแล้วนะ